คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและหยาบคาย ใครที่อายุไม่ถึง สิบสาม ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
หนาว หนาวที่สุด นี่เรากำลังจะตายงั้นเหรอ เจ้าจงเอาบทเรียนที่ข้าสั่งสอนเจ้านั้น ไปใช้กับการปกป้องบ้านเมืองนะ อย่าไปใช้กับอะไรที่มันไม่ดีล่ะ จงจำไว้
ตื่นได้แล้วค่ะ
โอ้ยทำไมมันทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ย อ้าว ที่นี่มันที่ไหนกัน เออ ตอนแรกฉันอยู่ที่ หิมะนี่
ตื่นแล้วเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ
ฉันอยากให้คุณไปหาฟืนให้หน่อยนะคะ
หึ อะไรนะ จะให้ผมออกไปหาฟืนให้งั้นเหรอ เออ แต่ว่า
อะไรเหรอ
ที่นี่มันหนาวอยู่นะ ให้ผมออกไปอย่างนี้เลยงั้นเหรอ อืม เอ้ย ว่าแต่ดาบล่ะ
อยู่ในกล่องนะ
อ๋อ อืม ขอบคุณครับ
อืม
ฮะ ถ้าจะออกไปข้างนอกผมจะต้องระวังกลุ่มพวก พวกอะไรนะ แฟนทอม เหรอ
อืม
อืม โอเคครับงั้นผมจะระวังนะ เฮ้ย โห ตอนนี้หิมะก็หายไปหมดแล้ว อืม บรรยากาศค่อยๆดีขึ้นหน่อย โอ้ ที่นี่มันที่ไหน เฮ้ย อะไรกันน่ะ เชี่ย โอ้ย เชี่ย คุณเจ้าอย่าอ่อนหัดนะ อีกตัวนึงก็เข้ามาสิ โอ้ย เจ้าจะมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ ก็ยังอ่อนหัดไปนะ <laughs> ฉันน่ะเรียนมาก่อนพวกนายซะอีก <laughs> นี่เหรอแฟนทอม ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ที่นี่ก็ดูมีบ้านหลายหลังจังเลยแต่ทำไมคนถึงไม่มีเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เพราะแฟนทอมเหรอ หรือว่าอะไรกันนะ ขออนุญาตนะ ฮะ แอปเปิ้ล อืมดีเหมือนกันจะได้มีอาหารไปฝากผู้หญิงคนนั้นด้วย ว่าแต่เรายังไม่ได้ถามชื่อเขาเลยนี่เขามีชื่อว่าอะไรนะ อืมเดี๋ยวค่อยกลับไปถามแล้วกัน อืม อุ้ยขนลุกแปลกๆฮะ ชึบ อืม ที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนี่ อืม เมื่อกี้เราต้องมาทำอะไรนะมาหาฟืนงั้นเหรอ อืม งั้นเดี๋ยวไปเดินดูแถวนู้นก่อนแล้วกันเผื่อจะ ได้มาอันเดียวเองฮะตรงนี้ก็มีเยอะแยะเลยนี่ฟืน ว้าว ฮะอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงมันเป็นฝนล่ะ โอ้ย แต่มันก็หนาวอยู่ดี โอ้ย แป๊บนึงนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะต้องรอให้มันหยุดก่อนแล้วกัน หนาวเว้ย เฮ้ย โห กว่าจะหยุดตกได้นานเหลือเกิน อืม ชิง ไป เราสำรวจต่อแล้ว นั้นอันนั้นอะไรนะ แต่ก่อนอื่นก็เอาฟืนตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน อืมอีกก็สองอันแล้วกัน เหลือไว้ดูต่างหน้าสักอันหนึ่ง <laughs> ไป ชุบ อืม ฮะ แฟนทอมเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอเค โทษทีนะพอดีฉันเรียนมาสูงกว่านายน่ะ <laughs> ทำไมโอ้ ไหนๆก็ได้ละชุบ โอ้ โอ้ยเจ็บมือ ชุบ โอเค อืม ฮะ เห็ดเหรอ ไฟไหม้ อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟ้าผ่าเหรอ ฟ้าผ่าเมื่อกี้นะ วะ แย่แล้ว ทำไมกันนะ นี่มันใครเนี่ย ทำไมดูแปลกๆจัง เก็บดาบก่อนแล้วกัน สวัสดีครับฮะ เฮ้ยใจเย็นสิใจเย็น เออ ฮะ โอ๊ย มีอะไรคุยก่อนก็ได้นี่อย่าทำทำไมต้องทำร้ายกันด้วยล่ะ โอ้ ดาบอะไรกัน บาดแผลฉันถึงก็ซิกก็ซิกก็เสือกอย่างนี้เอ้ย อย่า อย่า อืม โอ๊ย อย่า อืม เอ้ยทำไม ถึงเก่งขนาดนี้เอ้ย อย่า โอ๊ย เธอเป็นใครกันเนี่ยอยู่ดีก็เข้ามาไม่พูดไม่จาเลยเลย แปลกๆนะ เออใช่ไฟไหม้นี่ ต้องรีบไปแล้ว ดาวสวยจังเฮ้ยไม่ใช่เวลาแล้วต้องรีบไป มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่นี่เธอ เธอรู้หรือยัง
อะไรหรอ
ไฟกำลังไหม้นะ
จริงเหรอ แต่บ้านหลังนี้พ่อฉันสร้างนะคะ
เธอต้องหนีไปกับเราแล้ว
แล้วฟืนล่ะ ได้มาเยอะไหม
นี่ เธออย่าพึ่งอะไรเลยตรงนี้ต้องไปแล้วไฟมันไหม้
อืม
อืมเธออย่าห่วงแต่ข้าวของสิตอนนี้ห่วงชีวิตตัวเองเถอะ เข้าใจไหม
อืม
เวลาหันหน้าคุยกับเราด้วยสิ เอ้ย อืม เนี่ยเราได้ฟืนมาเยอะเลยเรารีบไปกันเถอะ
อืม
อืม งั้นเดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกนะรีบตามมานะ
ทั้งสองจากขั้วโลกเหนือเดินทางลงมาภาคกลาง
ถึงสักทีอู้ อุ้ยปรับตัวไม่ถูกเลย <coughs> <coughs> โอ้ย มันจะเป็นไข้ด้วยอ่ะ อืม แต่ไม่เป็นไรหรอก มาถึงที่นี่แล้ว อย่าเสียใจไปเลยนะ อืม เราเข้าใจว่าเราว่าเธออยู่ที่นี่มานาน แต่เพื่อความปลอดภัยของเธอเองเลยนะ อืม งั้นก็ตามเรามาเถอะ ที่นี่เมืองกรุงจีหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่แน่ใจสิ เดินป่าอย่างนี้ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ แต่เรามาอย่างอย่างห่างๆเอ้ยอย่างห่วงเลยนะ เอ้ยใกล้ชิดเลยนะ อืม อืม ทำไมถึงดูเงียบจังเลยที่นี่ ไม่เหมือนอย่างที่เราคิดเลยนะ อืม ฮะ ใกล้ถึงตัวเมืองแล้วเธอ อืม หวังว่าทุกคนที่นี่จะเป็นมิตรนะ ฉันหวังว่าอย่างนั้นน่ะ อืม ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อืม กลัวไหม อืม
กลัวส
อย่ากลัวนะ
ิ
เราอยู่ข้างๆเธอเสมอนะ ไป อืม โห นี่เหรอเนี่ย เมืองกรุงจี มีใครอยู่ไหมครับ เงียบจัง แปลกๆแฮะ เอาเถอะ มานี่สิ อืม ที่นี่มันเขตไหนกันเนี่ย ทำไมดูสวยงามจัง อืม ทำไมที่นี่มันดูเงียบจัง ฮะ ทำไมปราสาทโชกุนถึงเป็นอย่างนั้นไปล่ะ เฮ้ ทำไมกัน เธออย่าเข้าไปนะ อันตราย เออ เออ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอ
โชกุนของที่นี่น่ะ
อืม
เขาฆ่าคน
ฮะ โชกุนที่นี่เหรอ ฆ่าคน
อืม
เธอจะบ้าเหรอ
ฉันพูดจริงนะ
เหรอ ไม่จริงหรอกนะ โชกุนต้องเป็นคนดีสิ เขาฆ่าคนที่ช่วยเหลือทุกคนเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะ <laughs> โชกุนอย่างนี้ฉันจะไม่ปล่อยมันไว้แน่ ถึงคราวนั้นฉันจะเอามันให้ ให้ไม่เหลือซากเลย <laughs> เอองั้นผมขออนุญาตหาที่พักหน่อยนะ
อืม เชิญเลย
อ๋อขอบคุณมากครับ เซอร์เรามีที่พักกันนะ ไปกันเถอะ
อืม
เฮ้ย เราแถวนี้ละกัน อืม ไม่น่าจะมีอะไรให้ห่วงแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย